Get ready. Minions will be deployed in five seconds.
เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกม Garena Rov นะฮะ เป็นกิจกรรมที่กลุ่มเราได้ทำกันจัดกิจกรรมขึ้นมานะฮะ กิจกรรมหนึ่งหนึ่ง ผู้ชนะได้อ่ะเป็นไรวะผู้ชนะได้เงินรางวัลห้าร้อยบาทนะฮะกติกาของเราคือห้ามห้ามห้ามฟาร์มนะครับ เลนกลางอย่างเดียวนะฮะ เป็นทางอ้นนะฮะ ซี โอ ทู กับประธานเกียร์นะฮะโอ้โห เปิดเกมกลางกันได้มันดูเดือดจริงๆครับ โอ้โห สูสีนะฮะคู่นี้ กติกาคือคิวได้ห้าก่อน คือชนะชนะเลยนะฮะเดี๋ยวเราเปิดเพลงมันๆมาฮะ ยังอยู่ที่เลนกลางนะฮะโอเมนมีซุ่มรอคีฟนะฮะดูว่าฝั่งทางโอเมนจะเงินเยอะกว่านะฮะ เป็นทางโอเมนนะเสียหลักนะจังหวะนี้ อ้าวโอเมนดึงแล้วจังหวะนี้แวนเอาลงไหม แวนเอาลงไหม ฮัลโหลครับ โหล ได้ยินไหมได้ยินไหม
อย่างนี้โอ้โห
ขณะนี้เป็นฝั่งทางโอเมนนะครับที่ เสีย คิวแรกนะ เป็นฝั่งทางแวนแล้วกลับมา เงินนำนะ ตอนนี้ผ่านไปสี่นาทีแล้วนะครับ
มันนานจบแล้วพี่
ห้ามห้ามฟาร์มครับน้องห้ามฟาร์มครับเลนกลางอย่างเดียวครับ
จบแล้ว
คิวได้ห้าก่อนคือชนะครับไม่ต้องจบป้อมครับ
โอ้โห เก็บตึงเกิน
เป็นฝั่งแวนนะครับโอ้โห
คิดว่าเล่นแมปหนึ่งหนึ่ง ไม่อยู่แล้ว
แวนนำไปแล้วนะสองนะฮะ
สามตัว
เฮ้ยสอง
แต่ late late game
สอง
อะไรเลย
โมเมนต์ได้เปรียบนะ แบบหนึ่งหนึ่งมันในนี้ไม่ได้มันดูพวกเราดูไม่ได้ไงว่ามันเล่นยังไง ใช่เราต้องดู
แตกไปหนึ่งป้อมนะฮะฝั่งแวนเอาเรื่องเอาเรื่อง โอเมนไม่ยอมนะจังหวะนี้เปิดอันติ ปักอยู่ที่เสาธงโอ้ยวิ่งไม่ได้
ห่างก็ไม่ สู้ไม่ได้เลย โอเมนเนี่ยร้องเลยสู้แวนไม่ได้ คิดเล่นแมปหนึ่งหนึ่งอ่ะไม่บอก
โอเมนดึงมาอีกแล้วจังหวะนี้แวนแวนแวนว่าไง
จะเล่นแมป เราดูไม่ได้
แวนตั้งหลักก่อนนะจังหวะนี้ ถอยยาวเลย
เออที่แบบมีคนพากบอกพี่พี่
แวนนี่ถึงกับวาร์ปเลยนะ ซื้อวาร์ป ปล่อยให้โอเมน
ได้เปรียบแล้วปองผมนั่ง
ปล่อยให้โอเมนมาเติมเลือดนะฮะ ตอนนี้แวนนำไปแล้วสองคิวนะ
วิ่งกล้าตายแล้ว
แวนนี่รู้สึกว่าจะมาทางเวทนะ แวนเวทหรือเปล่า
ได้ก็จะพามาไอ้เหี้ยออกเดี๋ยวเดี๋ยวเวียนมากันนะ
มาแล้ว สกินบอลยูโรนะฮะแวนฮะ
โมเมนต์มีทางชนะเลย
โอ้ย เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย แต่ถ้าเจ็บเจ็บจริงต้องร้องอู้นะฮะทุกคน
มึงเยอะสุดเลย เราเราว่า กูแม่งเพิ่งโลโต้ ออกจะโดนชนะแล้ว
อ้าว ตอนนี้โอเมนดึงอีกแล้ว จังหวะนี้ แวนเปิดอันติเรียบร้อยครับคิวที่สามนะฮะ
เรียบร้อยเฮ้ยหมดแล้วเนี่ยป้อมในเลย เจ็ดนาทีแล้ว
คิวที่สามแล้วนะฮะทุกคน
หาตัวยังไงเหี้ย สามตัว
โอ้ผมไม่รู้เฉยๆไม่มีใครบอกเลยว่าเล่นยังไงเล่นแบบไหน
เฮ้ยไม่เป็นไร
เข้าใจในตอนแรก
รอบรอบนี้ รอบนี้ไม่รู้ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอรอบหน้า
คือแพ้นี่ตกรอบเลยวะเนี่ย
ตกดิ
นี่
ไม่ได้แข่งระดับประเทศนะเว้ยพอจะมาได้มารอคนเยอะแยะ
แกมือได้ปะล่ะ
ตอนนี้โอเมนดึงสกิดนิดนึงสกิดนิดนึง
มันสู้ได้แล้วเล่นดีๆสู้ได้ สู้แบบไม่ยากหรอก เอเด้าเอเด้า
แวนมาจบป้อมแล้วนะฮะทุกคน
มือกูโตคือกันวอมือกูอ่ะ บัวว่ะไอ้เหี้ย เอาไอ้เหี้ยบอ บัวบัวบัว จะนั่งเห็นโตกันอยู่แล้วไอ้เหี้ย บัวบัวไอ้เหี้ยอย่ามึงอย่ามาหลอกกูมึงเฉยไม่ใช่กูแพ้ แพ้เหี้ยก็ตอนนั้นกูจะไหวดิ
พอเล่นมาล่ะ
เอาก็เล่นในเนื้อกูล่ะ
อ้าวโอเมนสกิดโอเมนกักแล้วนะจังหวะนี้
เอาตอนนั้นกูจะไหวไหม เอาก็เล่นก็เล่นหนึ่งหนึ่ง
แวนกดอันติแช่แข็งไปหนึ่งอยากช่วยช่วยโอ้โหโอเมนเก็บไปแล้วครับหนึ่งคิวนะ
กูไม่พอเล่นขยะ ไอ้เหี้ยมิกมึงอย่าพูดดิ เดี๋ยวคนพาก็มีคนพามีคนพา
คือฝั่งโอเมนก็ ตรงกลางนี่โดนเจาะทะลวงมานะ อันนี้ไล่เคลียร์คีปก่อนก่อนที่แวนจะเกิดนะฮะ
ไม่ยาก ฮะ กูสามมึงก็ต้องเปล่าหรอกแม่งรับทางเลย ไอ้เหี้ยจะมากูให้กูเขาไปเบิ่งแน่ไอ้เหี้ยกูอยู่ข้างนอก กดออกไปหาอย่างก็กูใจ มึงไปถือไอ้สัตว์ กูจะมีนักกบจบจบไปจะมีรถแห่เอาไปกับแห่เลย
อืม
เอ้าเฮียดำเมื่อสิอย่างนั้น เมื่อสี่วัคซีนนั่ง ดีที่อย่างไม่อย่างวัคซีน มือกูสี่วัคซีนอีกเหี้ย เอาเหรอระวังสักตายเลยมึงหนีอ่ะ เปิดกล้อง
อะไรสีมาแล้วอะไรกินเหล้า
ไอ้เหี้ยแหล่จะไปหาแดกเราตายได้อีก ตายข้างของมึงดีกว่า
อ่าโอเมนไปไหนครับโอเมนไปไหนครับ เป็น skill หลอกล่อหรือเปล่า
มันยืนกูเสมออยู่ไอ้เหี้ยไม่เหี้ย
เนี่ยที่นี่อย่างที่โนแวก
ใช่ไหมเหี้ยกูสิ่งที่น้องป้าเหี้ย
นี่รู้เปล่า
เนี่ยแบบกูเสมอกู
เฮ้ยชิโนฟาร์มอ่ะต้องออกของฟาร์มนะเว้ย
เฮ้ยมึงไม่ต้อง
การสาระจะมึงมาได้เลย คนทางมีสาระแน่
ตอนนี้ก็แวนวิ่งวนอยู่นะฮะไม่รู้ว่าลำบงอยู่หรือเปล่า
ลำวงกอไก่
โดนกดครับแบนโดนกด ตอนนี้ของโอเมนของโอเมนเริ่มฟูแล้วตอนนี้
ลำวงกอไก่
โอเมนเริ่มโหดแล้วนะจังหวะนี้
เฮ้ยไอ้เกียไอ้เกียไอ้เกียไม่พูดหรอวะ
โอเมนมีฮาคิเกาะนะฮะทุกคน
เราชัด
ต้องไปไหนวะ ไอ้แกไม่พูดหรอวะ ไอ้เหี้ยดาว ค่าโทรศัพท์พันหนึ่งพอเนาะ
พันหนึ่งโค้ง ไอ้เหี้ยจะไปสื่อที่เครื่องไม้มันเลย
เดี๋ยวกูจะบอกว่าได้ได้ฟังขยายใจกูเดินหน่อยฟัง
บอบอ
ของฟังยังของฟังยัง ค่ารถสองพันแปด
บอบอบอเหี้ย
จ่ายขยะอะไรอีกพันห้า
อ้าวโอเมนสกิดโอเมนสกิดในป้อมด้วยจังหวะนี้โอเมนบวกในป้อม
วันนี้ไม่ไหวแล้ว
โดนป้อมยิงไป
กระตุกอ่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ห้าหกเลย
มาแล้วครับตอนนี้แวนวิ่งอย่างเร็วเลย
ขายได้วะโหลวางสายได้ วางได้
จบแล้วมาไหม เนี่ยจบแล้วเนี่ย
แวนคิวไปสี่แล้วนะทุกคนตอนนี้ จะจบเลยหรือเปล่าจะจบเลยหรือเปล่า
รอบสองเตรียมตัวเลยไอ้เหี้ย
เป็น ฝั่งแวนนะที่จบเลยนะฮะ
จบเลยมันจะเสียเวลา
แวนนี่ยังมีให้โอกาสฝั่งทางนู้นนะครับ
ให้โอกาสอย่าง แม่ใจดี มินไหลขาแล้วเนี่ย
จบเนี่ยมึงจะที่หนึ่งที่เปล่าเนี่ย
อ้าวโอเมนยืนชักแล้วจังหวะนี้
Tower has been destroyed.
โอเมนออกของนานเกินไปหรือเปล่าหรือยังไง
เล่า เอ้า ยังตู้นะ
สี่ ขาดตัวเดียว
ดีอ่ะ สี่เดี๋ยวผมออกสายดิพี่ฮัลโหล
หนึ่ง
พี่ลองเล่นไม่ได้เลย ฮะ เตะเตะออกสายหน่อย เตะออกสาย เตะออกไงวะ
ขามันก้อนขามันก้อน
อ้าวอ้าวโอเมน
เฮ้ย ยังไงครับตัวร้ายยังไงครับยังไงครับตอนนี้แลน
โอเมนว่าไงครับโอเมนว่าไงครับ โอเมนว่าไงครับแวนอีกทีอีกทีไหม
แลนลุกแล้วแลนลุกแล้วจะได้เปล่าจะได้เปล่าเรียบร้อยห้าตัวครับ
โคตรกระตุกเลย
ครบแล้วนะฮะห้าตัวนะฮะ
โอเคครับจบเกมครับ
อย่าไปเขาเลย มาแล้ว สอง
ไหนของไหนเหี้ยอุ่นหู
กลับไปพี่โอมามาดูความไข่แข็งไอ้เหี้ย
จบเกมไปฝั่งเป็นฝั่งของทางแวนนะฮะที่ชนะไปนะทุกคน